สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเอฟซีมาตามตัวเลข คนโชคคนหมานเนาะค่ะ เพิ่นว่าได้ยินว่าเพิ่นว่าปู่อยู่วัดบอกเลขถูก เพิ่นว่า เพิ่นถูกมาสองงวดแล้วจ้า เลขเพิ่นเข้าเนาะ แม่พิมพ์ก็เลยจะมาตามตัวเลขไปฝากเอฟซี จะพาออกมาหาเพิ่นอยู่นาจ้า กำลังสีข้าว เอา คือมีไข่นกบาดนี้ ไข่นกกางเขน มาเฮ็ดฮังอยู่หม่องนี้ พอที่จั่งได้เอามือไปอันคมไม้เล่น อย่ามันไปเฮ็ดไข่นกแตกเนาะค่ะ งามแท้ คันว่าไข่ไก่ บ้านเฮาก็ยังมีอยู่ อุดมสมบูรณ์อยู่ปานนี้ บ่มีฮอดไข่นกกางเขนพุ้นวะ ถามตัวเลขนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นน่ะนะ เพิ่นอยู่หั่นน่ะนะ
อยู่ เพิ่นอยู่นั่นล่ะ เพิ่นมาอยู่นี่แล้ว เพิ่นย้ายมาจากวังแสนสุขแล้ว
กุดใด
แล่นขึ้นเส้นตรงไป
ตรงไป
ตรงไปเลย
เอาไปวัดธาตุ เส้นเข้าไปวัดธาตุ
แม่น เออ เส้นตรงไปทางบ้านธาตุ ไปถึงโน่น ขึ้นโน่นจะมีกุดขาวต้นสมสาใหญ่
เออ
ลงไปมุมสาแม่นรถ
อันนึงของ
ของจาน
วิ จานวิ เท่านั้นบ่
แม่น จานวิแล้วก็จานฟุก ผู้ไอ้กุดขาวหลังสุดต้นสมสานั่น แล้วก็ไปกุดเป็นกุดลงน้ำ
พอดีนะว่าพ่อหวังสิพาไปนี่
จ้ะ
น้องคอยนี่ละ
บ่ค่ะเนาะ นะคะ เพราะเฮาว่าเพิ่นถืกซุงวดซุงวดว่าซั่น
สองงวดแล้วเด้ งวดนี้งวดที่สามนี่แล้ว
นี่เด้อ พ่อให้โชคเอฟซีเด้อค่ะเด้อ พ่ออยู่ท่งอยู่ท่านี่ล่ะจ้า เพิ่นได้ตัวเด็ด เพิ่นเข้าจักงวดแล้วก็พ่อ
สองแล้วเด้ งวดนี้งวดที่
งวดที่สามบ่จ้ะ
งวดที่สาม
ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เอฟซีมักก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อ นำพ่อเฮานี่เนาะ จ้ะ มาขอโชคขอลาภอยู่ทุ่งนาพุ้นล่ะ
มื้อหนึ่ง 57 เต็มๆ เลยเห็นบ่
ตัวเดียวเลยบ่พ่อเพิ่นให้มา
เพิ่นให้ผมจักตัวว่าสองตัวหนึ่งบ่ 5775 กับอีหยังวะเพิ่นบอก
แนวทางเด้อค่ะ เอฟซีมักก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อ นำพ่อเฮานี่เนาะ จ้ะ มาขอโชคขอลาภอยู่ทุ่งนาพุ้นล่ะ
มื้อหนึ่ง 57 เต็มๆ
คนหลายๆ เด้อจ้าเด้อ
ก็ได้ไป
เป็นแนวทางเอฟซีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะพาออกมาตามตัวเลข ไปเป็นแนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ มาตามที่เพิ่นบอกนี่ล่ะจ้า มาหาปู่นี่ล่ะ บัดหาเฮาได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่พิมพ์จะพาเข้าไปเนาะ กับพ่ออุทิศ ถ้าพวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้า งวดสิมานี่ขอให้เฮาโชคมีหมานนำกันเด้อค่ะเด้อ ปู่เพิ่นก็ได้มาเพิ่นว่าหมู่ก็ส่งมาอีกเทื่อนึง อาจารย์นำกันนี่ล่ะค่ะ ส่งมาให้เพิ่นทางโทรศัพท์นี่ล่ะ งวดที่แล้วเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เว้าคือจั่งพ่ออยู่ทุ่งนานี่ล่ะ ตัวเดียวกัน เพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้ว ตัวเดียวนั่นละ 7227 นั่นละ ให้ไปเป็นแนวทางเพิ่นว่า หม่องเก่าเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องออกหยังเด้อ แม่พิมพ์ก็เลยบ่กล้าถ่ายทำเนาะค่ะ ก็ได้แต่ตัวเลขมาฝากเป็นแนวทางค่ะ มักก็ลองเบิ่ง บ่มักก็บ่เป็นหยังจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ